สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็คนตัดต่อนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูคลิปจัดอันดับกันนะครับผมโดยผมนั้นจะเป็นคนจัดนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับความเศร้าของเหล่าprecure กันนะครับผมความเศร้านั้นคืออะไรนะครับผมต้องขอกล่าวสักเล็กน้อยนะครับผมความเศร้าเป็นอาการเจ็บป่วยทางอารมณ์นะครับผมที่กำเนิดขึ้นจากความรู้สึกถึงความเสียเปรียบความสูญเสียความสิ้นหวังการไร้ความช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็ความเสียใจด้วยนะครับผมผู้ที่รู้สึกเศร้านั้นจะกลายเป็นคนเงียบแล้วก็เสื่อมซึมนะครับผมเริ่มถอยห่างจากคนอื่นนะครับ อันนี้ผมไปเอามาจากวิกินะครับการร้องไห้นะเป็นตัวบ่งชี้นะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจริงเรามาเริ่มกับอันดับที่1กันเลยนะครับผมขอแบบเบ้งๆเลยดีกว่านั่นคือเคียวมูนไลท์นะครับเคียวมูนไลท์นี่น่าเป็นตัวละครที่ใช้คำว่าชีวิตบัดซบได้ที่เลยนะครับผม ไม่ได้เห็นจิตใจของเธอนั้นได้แตกออกเป็นสองส่วนนะครับเสียผู้อย่างโคโลไปแบบไม่วันกลับมาพ่อตาย แถมมารู้ความจริงจากพ่อตัวเองว่าดาร์คprecure นั้นที่เป็นศัตรูของเธอที่สู้มาแทบตายนั้นก็เปรียบเสมือนน้องสาวของเธอแถมดาร์คprecure ก็ได้สลายคาอ้อมกอดของผู้เป็นพ่ออย่างศาสตราจารย์ซาวบัคหรือพ่อของพี่ยูรินั่นเองนะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เสียพูดแล้วก็ไม่เห็นจิตใจที่แตกออกเป็นสองส่วนนะครับผมในครั้งที่1นะครับเธอได้หันหลังให้แก่การเป็นprecure แถมสภาพจิตใจของเธอนั้นก็ไม่ค่อยดี ดอกไม้ของพี่เขาก็เฉาได้ที่ ตอนที่34ตอนที่กลับพบกับวิญญาณโคโลนั้น ตอนแรกพี่แกเขาคงคิดแหละว่าอยากจะแบบพาโคโลกลับไป ในขณะที่พี่เขากำลังเอื้อมมือไปคว้าโคโลอยู่นั้น วิญญาณโคโลก็ได้สลายหายไป เธอนั้นได้ร้องไห้ออกมาด้วยรอยยิ้ม และตอนที่รู้ว่าพ่อของเธอนั้นได้ตายลงด้วยน้ำมือของดูม เธอแทบอยากจะฆ่าดูมบัดเดียวนั้น สรุปเลยนะครับหลังจากที่พี่ยูริของเรานั้นได้กลับมาเป็นเคียวมูนไลท์อีกครั้งแล้วก็ได้ฟันฝ่าเหตุการณ์อะไรมากมายแล้วก็ได้เจอพ่อแล้วก็ได้รับรู้ความจริงจากพ่อและพ่อของพี่เขาก็ได้ตายลงแล้วก็ดาร์คprecure ก็ได้สลายไปและเธอก็มาเอาชนะดูมได้นะครับ อันดับที่2เคียวฟอร่า ฮารุโนะฮารุกะตอนที่38และตอนที่39ผู้ทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นก็คือโคและ คานาตะ เมื่อความฝันของคุณต้องมาพังทลายลงเพราะคนที่เป็นบ่อเกิดของความฝันของคุณมาบอกว่าอย่าเป็นมันเลย โคได้วางแผนที่จะเก็บเคียวฟอร่าโคได้พยายามทำให้ฮารุกะนั้นอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็จี้ปมความฝันของฮารุกะที่มันแทบจะไม่ทางเป็นจริงแผนการของโคนั้นเกือบจะพลาดท่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีอัศวินขี่ม้าสีดำมาช่วยโค เขาก็คือคานาตะนั่นเอง คานาตะได้ลงมาบอกกับฮารุกะว่า อย่าเป็นมันเลยคนเกเร ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนที่ 39 นี่น่าเป็นคำตอบที่จะตอบได้ดีที่สุดนะครับผมหลังจากที่โดนบอดไปสักขนาดนั้น ฮารุกะของเราก็แปลงร่างไม่ได้ ในช่วงต้นเรื่องนะครับผมจิตตกชนิดที่ว่ารุนแรงดวงตาของฮารุกะ ในมุมมองของผมนั้นดวงตาของเธอเป็นเหมือนดอกไม้ที่สวยงามเป็นเหมือนแบบถ้าเราไปเจอดอกไม้ชนิดหนึ่งเราแบบอยากชื่นชมอยากดูดอกไม้ชนิดนี้ให้นานแต่ดอกไม้ของเธอนั้น มันได้สลายหายไปเป็นแค่ความว่างเปล่า แถมความเศร้าบวกกับความสิ้นหวังของฮารุกะก็ได้กลายเป็นแหล่งเชื้อ เพลิงชั้นดีให้แก่ปราดความสิ้นหวังของโคด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วฮารุกะของเราก็ได้ตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าหญิงต่อไปความฝันที่เราตัดสินใจไปแล้วถึงมันจะเจ็บปวดรวดร้าวยังไง ฮารุกะก็จะรับมันไว้สุดท้ายฮารุกะก็สามารถเป็นprecureได้ถึงตอนจบเธออาจจะแบบไม่ได้เป็นเจ้าหญิงตามที่เธอต้องการแต่ ก็ได้เป็นแล้วนี่เจ้าหญิง เจ้าหญิงดวงใจผมไง เธอดูมีความสุขกับสิ่งที่เธอเลือกนะฮารุกะซัง อันดับที่3เคียวเกสฮานาเดระโนโนกะผู้ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นก็คือดารุยเซน part flashback part ปัจจุบันและตอนที่27ตอนที่28ความเศร้าของเคียวเกสจะมาในรูปแบบของอาการเจ็บป่วยนะครับผมซึ่งมันจะเป็นในรูปแบบของ part อดีตนะครับผม ใครที่ได้ดูคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับโนโนกะบ้างก็ผมต้องได้พูดแล้วนะว่าอาการของเธอนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะผมผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอลงเป็นอย่างมากสุขภาพจิตของเธอก็ไม่ค่อยดีเธอต้องมา ระแวดระวังเกี่ยวกับไอ้โรคหานี่ว่าฉันจะหายไหมฉันจะตายไหมฉันจะได้ออกไปใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นไหมนะครับใครที่ได้ดูตอนที่27กับตอนที่28บ้างครับผมตอนที่27นั้นช่วงท้ายเรื่องตอนที่28นะช่วงกลางเรื่องและต้นเรื่องนะครับนี่เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีที่สุดว่าอาการของคนที่โดนติดเชื้อโรคเกี่ยวกับพวกเบียวเกนนั้นเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเหมือนเธอนั้นโดนเมกะพาร์ทยัดไปที่ท้องนะครับสรุปเลยนะครับสุดท้ายแล้วเธอก็สามารถเอาชนะเดอาริได้ในตอนที่28นะครับผมแล้วก็ได้ทำการฌาปนกิจดารุยเซนทิ้งนะครับผมแต่แม่งไม่ตายวะอันดับที่4เคียวฟอร์จูน ช่วงต้นเรื่องจนถึงตอนที่21 22นะครับผมอันนี้ต้องพูดหน่อยนะว่าเหมือนเธอเองก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้ง2ครั้งนะครับผมถ้าเธอนั้นไม่ไปยืนทะเลอทะล่าอยู่ตรงนั้นพี่ของเธอก็คงไม่ไป LA นะครับผมแล้วถ้าเธอนั้นไม่ไปหัวร้อนอยากจะไปแก้แค้นแฟนทอมเธอก็คงไม่มีชะตากรรมแบบนี้นะครับผม ความเศร้าที่เกิดจากการสูญเสียพี่สาวไปทำให้เธอนั้นมีนิสัยที่เปลี่ยนไปตอนที่ 21 เมื่อเธอหลุดไป one on one กับแฟนทอมผลที่เกิดขึ้นนะครับผมหลังจากที่พี่ของเธอโดนผนึกไปเธอก็ได้มารับช่วงต่อได้มาเป็นprecureต่อจากพี่ของเธอและได้พยายามรวบรวมพีการ์ดเพิ่มความแข็งแกร่งรอว่าจะกลับไปล้างแค้นให้แฟนทอมนิสัยของเธอนั้นก็เปลี่ยนไปเวลาเธอเจอฮิเมะเธอมักจะพูดจาไม่ดีใส่ทำท่าเหมือนฮิเมะเป็นเพียงแค่อีขยะเปียกชิ้นหนึ่งนะครับผมหลังจากการต่อสู้ในตอนที่ 22 นะผมในช่วงต้นเรื่องเธอนั้นได้โดนเผาพีการ์ดนะครับผมและแฟนทอมก็ได้บอกกับอิโอนาว่าหลับตาซะมันจะได้ไม่ทรมานเธอจะได้ไปเจอหน้าพี่เธอที่ LA อิโอนะก็ได้ทำการหลับตาลงแล้วก็ได้ร้องไห้ออกมาแต่สุดท้ายแล้วคนที่เธอนั้นบอกว่าไอ้กากไอ้กระจอกก็ได้มาช่วยเธอนะครับผมแถมยังมอบ P-Card ให้เธออีกต่างหากตอนจบเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วเธอก็ได้รับ P-Card จากฮีเมะนะครับผมเธอได้ทำการขอพรกับ P-Card เหล่านั้นและเธอก็ได้รับฟอร์จูนเปียโนมานะครับและเธอก็ได้เข้าต่อสู้กับแฟนทอมและสามารถเอาชนะมันไปได้ แต่ดูเหมือนว่านอกจากฟอร์จูนเปียโนแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เหล่า P-Card จะมอบให้นะครับนั่นก็คือพวกยูโกะ เมกุมิฮิเมะนะครับผมทั้ง4คนก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันอันดับที่5เคียวมาสมิโดริคาวะนาโอะในตอนที่42นะครับผม ผมขอตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่าชิบหายเพราะลืมซื้อ Apple นะครับผมเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องสาวและน้องชายของนาโอะนั้นได้ออกไปซื้อ Apple นะครับผมซึ่งน้องเธอนั้นก็ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับผมเทียบเป็นอนุบาลกับเด็กประถมช่วงต้นๆนะครับผมโดยที่ไม่ได้บอกนาโอะซึ่งเป็นพี่นะครับผมนาโอะจึงสวมวิญญาณเป็นพี่วินดีเซลนะครับผมขับ Dodge Charger ของพี่ดอมนั้นได้ออกไปตามหาเหล่าน้องๆนะครับผมและน้องๆของนาโอะนั้นก็ได้โชคร้ายไปเจอกับมาจอรีนะนะครับผม นาโอะจึงเข้าต่อสู้กับมาจอรีนะนะครับตอนที่เธอนั้นใช้มาชุดอิมแพคเสร็จนะครับผมมาจอรีนะก็ได้สวนด้วยการยิงกระสุนพลังใส่เธอนะครับผมเธอได้ยกมือขึ้นมาทำเป็นการนะครับผมใช่ครับมันกันเธอได้แต่กระสุนนั้นมันเอี้ยวตัวหลบมันไปโดนน้องเธอนะครับผมผลที่เกิดขึ้นนะครับเธอนั้นจิตตกไปแบบชนิดที่ว่าสุดกู่เลยเหมือนประดึงว่าน้องเธอนั้นมันได้ตายหายไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วเหล่าสมาย precure ก็ได้มาช่วยเธอนะผมแล้วก็สามารถกำจัดมาจอรีนะได้นาโอของเราก็ได้ร้องไห้ออกมาแบบหมดกันความเป็นสาวแกร่งนะครับผมเนี่ยนาโอจิตใจอ่อนแอเนี่ยฮะเบาบางมากเลยเนี่ยให้ตายเถอะโอ้แย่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 เราลองมาดูความเศร้าที่เกิดจากความพยายามเมื่อคุณพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างให้มันแบบดีที่สุดแล้วอะแต่สุดท้ายแล้ว ความพยายามเหล่านั้นมันก็สูญเปล่าไม่ได้ดังใจคุณอันดับที่6นะครับเคียวพีซของสมาย precure ตอนที่3ของสมาย precure นั้นยาโยยถูกมิยุกิอากาเนะเสนอชื่อไปประกวดโปสเตอร์ความสะอาด แต่เธอกลับได้รางวัลชมเชยกลับมาอาการของเธอดูไม่ค่อยโอเคกับรางวัลสักเท่าไหร่แถมเจอคนมาพูดจาไม่ดีใส่ตัวเธอนั้น ยาโยยเลยดึงโปสเตอร์ออกแล้วก็ปลีกนิเวศไปอยู่ตัวคนเดียวนะครับ เหมือนเธอนั้นจะร้องไห้ออกมา ผมความรู้สึกว่ายาโยยก็เป็นคือแบบเป็นคนที่ร้องไห้ค่อนข้างง่ายอาจจะอ่อนแอขี้อายแล้วก็จิตใจอาจจะไม่ได้เข้มแข็งเท่ากับ4คนของสมาย precure นะครับแต่สุดท้ายแล้วไอ้รางวัลชมเชยเวนนั่นมันก็ไม่ได้สู้กับรางวัลที่เธอได้รับมานะครับเธอได้เป็น precure ได้ปกป้องโลกและเธอก็ได้เพื่อนอีก2คนกลับมาแล้วก็อีก2คนที่กำลังจะตามมานะอันดับที่7เคียวมาอีกครั้งนะครับต้องพูดว่านาโอของเราเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาแบบฟ้าประทานนอกจากฟุตบอลเธอก็มีความสามารถทางด้านวิ่งผลักชักเกยอร์แถมตีเบสบอลได้อีกนะครับผม ตอนที่18ของสมาย precure นั้นเป็นตอนงานกีฬาสีของโรงเรียนของพวกนาโอ นาโอะก็ได้ทำการลงวิ่งผลัดนะครับผมกับพวกมิยุกินะครับด้วยความคาดหวังที่ว่าจะชนะนะครับผมขอข้ามไปตอนที่วิ่งเลยนะครับตอนที่นาโอะนั้นรับไม้ต่อจากยาโยยนะครับนาโอะของเราได้วิ่งออกตัวด้วยความเร็วเหนือแสงนะผมแซงทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมขณะที่เธอนั้นกำลังเข้าเส้นชัยอยู่นะครับผมเหมือนพระอิศวรนั้นก็ได้ประทานพรไม่ใช่ประทานพรเขาว่าได้กลั่นแกล้งเธอนะครับผมหลังจากที่เธอนั้นหกล้มนะครับผมเธอก็ได้พยายามที่จะวิ่งกลับเข้าเส้นชัยนะครับแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเธอนั้นได้ที่โหลเธอนั้นได้ร้องไห้ออกมาเหมือนเธอนั้นได้ทำลายความพยายามของทุกๆคนพังลง สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ต้องเข้ามาปลอบนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ได้ทำตามที่เธอคิดไว้แล้วนี่ได้วิ่งร่วมกับทุกๆคนผมมีความรู้สึกว่าในตอนนี้กล้องมันพยายามจับไปที่ยาโยยมันมีความรู้สึกว่า ยาโยยนั้นจะพลาดแล้วจะทำให้นาโอะดูเป็นเหมือนแบบคนที่แบกอีก4คนขึ้นหลังนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ตามนั้นแหละครับยาโยยเราไม่ได้พลาดนาโอะเป็นคนที่พลาดแทน อันดับที่8เคียวซอนนะครับผม จะใช้คำว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำได้ไหม หลังจากที่อาณาจักรของเคียวซอนนั้นได้พังทลายลงนะครับผม เคียวซอกับเจ้าหญิงก็ได้ทำการหนีตายนะครับผมแล้วก็เจ้าหญิงอันนะครับผมก็ได้บอกให้เคียวซอนั้นหนีไปก่อนเดี๋ยวเธอนั้นจะตามไปนะครับผมและตอนที่เธอนั้นมาอยู่ที่โลกนะครับผมเธอก็ไม่ได้เจอเจ้าหญิงนะครับผมเธอจึงประกอบอาชีพเป็นนักร้องนะครับผมใช้เสียงดนตรีของเธอนั้นตามหาเจ้าหญิงนะครับผมแล้วตอนที่เธอนั้นได้มาพบกับเคียวฮาร์นะครับเธอก็ยังดูไม่ค่อยเปิดใจรับเคียวฮาร์สักเท่าไหร่นะครับผมตอนที่18ตอนที่โจนาธานโจสตาร์นั้นได้พูดถึงอันนะครับผมเธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาที่หลังต้นไม้นะครับผมและก็เป็นการร้องไห้คนเดียวโดยที่ไม่ได้บอกใครนะครับผมและตอนที่รับรู้ว่าเจ้าหญิงอันนั้นจะไม่มีทางกลับมา เธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาเหมือนว่าโลกใบนี้มันจบแล้ว โดยมีมานะ and the gang มาคอยกอดอยู่ข้างๆนะครับสำหรับมาโคโตะเจ้าหญิงก็เปรียบเสมือนโลกทั้งใบนั่นแหละครับสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้อง move on ออกเจ้าหญิงก็ให้กำเนิดอีก3คนมานะครับเรจีน่าอากุริไอจังนะครับผมและเคียวซอก็ได้เป็นนักร้องที่โด่งดังอีกนะครับเรามาดูกับ part แห่งการจากลากันบ้างนะครับผมนี่น่าเป็นความเศร้าอีกรูปแบบหนึ่งที่สักวันหนึ่งคุณกับผมก็ต้องตายลงแล้วก็คงไม่ได้เจอกันอีกนะครับผม ผมขออนุญาตนำในส่วนของตอนจบมานำเสนอนะครับผมอาจจะมีบางตอนที่เป็นช่วงท้ายๆมาตอนที่49ของมาโฮสึไค precure ตอนนี้สำหรับผมแล้วเป็นเหมือนตอนจบเลยก็ได้นะครับผมเคียวมิราเคิลเคียวเมจิเคิลนั้นหลังจากการต่อสู้กับพวกดิสมาร์นะครับโลกของพวกเธอนั้นก็ต้องแยกห่างกันออกไปไกลแสนไกลนะครับผมทำให้พวกเธอนั้นต้องแยกห่างจากกันนะครับผมเรารับรู้ได้แค่ว่ามิไลนั้น ได้กลับไปใช้ชีวิตต่อนะครับผมแต่ลึกๆแล้วเธอก็แอบเหงาแล้วก็รอวันที่คนรักอย่างริโกะจะกลับมานะครับผมในค่ำคืนหนึ่งที่ดอกไม้ซากุระปลิวพลิ้วไหวสายลมเย็นฉ่ำนะครับผมดวงจันทร์เต็มดวงนะครับผมเธอกับโมฟูรุก็ได้ ไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ใช่สิต้องใช้คำว่าบังเอิญไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับต้นที่ให้กำเนิดไม้คทานะครับผมเธอได้หยิบกิ่งไม้ขึ้นมานะครับและเธอก็ได้พูดคำว่าเคียวอัพลาปาป้าขอให้ได้พบกับทุกๆคนอีกครั้งนะครับ อันนี้ต้องขอพูดหน่อยนะทำไมผมแม่งนับได้17ครั้งวะหรือว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ตอนมันจะขึ้นเหมือนแบบคำแปลมันนับเหมือนแบบเขาไม่ได้อะไรคือผมนับได้17ครั้งอะคนอื่นไม่นับได้16แปลกว่ะสุดท้ายแล้วพระอิศวรที่อยู่แสนไกลนะผมก็ได้ประทานพร ให้ทั้งสองคนนั้นได้กลับมาพบกันนะครับผมมีอะไรก็ได้เจอกับริโกะฮาจังนะครับผมแถมโมรุก็ได้กลับมาด้วยนะครับผม happy ending อันดับสุดท้ายเคียวเอลฟ์กับเคียวทูมอร์โรหรือน้องฮังกุตังนะครับผมตอนที่49หลังจากเจอเคียวสตาร์หรือฮิคารุเสร็จนะครับผมพวกฮานะก็ต้องมาส่งสายลับพีกับฮังกุตังกลับสู่อนาคตนะครับผมด้วยสุดยอดเทคโนโลยีที่ไม่สามารถมีใครเทียบทิ้งได้อย่างกับอนาคตกันเถอะคุงนะครับ ในขณะที่รถไฟนั้นออกตัวไปอย่างช้าๆฮานะที่ร่ำลากับสายลับพีกับน้องฮังกุตังแล้วก็ลูลูนะครับผมเสร็จแล้วฮานะที่ผูกพันกับฮังกุตังเหมือนดังแม่ลูกนะครับผมก็ได้วิ่งตามไปสายลับพีก็ได้ทำการกล่าวขอบคุณโดยกล่าวขอบคุณแล้วก็น้องฮังกุตังก็ได้พยายามจะจับมือแม่ของเธอนะครับผม น้องเขาก็ได้ทำการจับมือสำเร็จนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วด้วยความเร็วของตัวรถนะครับผมก็ได้ทำให้ทั้งสองคนนั้นคลาดกันนะครับผม ฮังกุตังกลับสู่อนาคต ฮานะก็ได้ ร้องไห้ออกมาอย่างสุดเสียงเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วพวกเธอได้เจอกันอยู่นี่นี่อย่าเศร้ากันเลย ปิดท้ายด้วยของแถมกันสักเล็กน้อยนะเคียวมิลกี้กับยูมาใน Star Twinkle precure The Movie นะครับผมหลังจากการต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนในยกแรกนะครับผมคุณตำรวจแมรี่แอนจะต้องพายูมากลับไปที่อวกาศนะครับผมลาล่าที่ผูกพันกับยูมาเหมือนดั่งแม่ลูกเธอไม่อยากให้ยูมาจากไปไหนนะครับผม และเธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาและเธอนั้นก็ขอร้องให้คุณตำรวจแมรี่แอนนั้น อย่าเอายูมาจากไปไหนนะครับแต่สุดท้ายแล้วหลังจากจบการต่อสู้ในครั้งสุดท้ายนะครับผมยูมาก็ได้กลายเป็นดวงดาวแล้วก็ได้กลายร่างมาเป็นหญิงสาวที่มีความคล้ายคลึงกับ ฮิคารุกับลาล่า และเหล่า the gang ก็ได้ปล่อยวางสิ่งทุกอย่างลงแล้วก็ได้ร่ำลากับยูมา ยูมาก็ได้กลับไป สู่อวกาศแล้วไปพร้อมกับกล่องดนตรีที่ลาล่ามอบให้นะครับ สุดท้ายแล้วความเศร้าของเหล่าprecureก็เหมือนกับมนุษย์คนเรา precureบางคนอาจจะรับมือกับความเศร้านั้นได้นะขณะนั้นบางคนอาจจะปล่อยให้ความเศร้ากัดกิน บางคนอาจจะใช้เวลาเป็นปีเป็นปีกว่าจะเยียวยาจิตใจได้นะครับผมสำหรับprecureบางคนผมมองว่าความเศร้าเป็นเหมือนเครื่องที่คอยย้ำเตือนจิตใจเราว่าอย่าพลาดอีก อย่าทำให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกไม่อยากจะสูญเสียอะไรแบบนี้อีกนะครับผม จริงๆมันยังมีความเศร้ามากกว่านี้อีกนะแต่ผมยังหยิบมาไม่หมดนะในจักรวาลprecureโอเคคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้า ใครเป็นสายอาวุธ คุณชอบแน่